สวัสดีครับ Prime Sports นะครับสำหรับใครที่รอรีวิวตัวนี้นะครับ V-Swift เอฟ เอฟ สาม นะครับ ก็มีเสียงเรียกร้องมาว่าอยากให้รีวิวตัวไม่หุ้มข้อนะครับนี่เลยนะฮะสีขาวดำทองนะครับ ตัวนี้สีสวยมากนะ จริงๆเป็นสี original ที่แบบเออสีสวยอะนะครับ มันมันตัดกันดีนะ ขาวดำแล้วก็ทองนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรองเท้า เอ ที่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความเบาความคล่องนะฮะ เน้นคล่องเน้นเบาเลยนะครับ ASICS เนี่ยจะมีรองเท้าที่แบบเลือกได้เยอะมากนะ เลือกได้เยอะมากสำหรับอยากได้คล่องกว่านี้นิดนึง อยากได้นุ่มกว่านี้นี่ ASICS มีหมดนะครับตัวนี้นะฮะ นี่ครับ V-Swift กันพลิกด้านข้างด้วยนะ ตัวนี้ safe สุดๆไปเลยนะครับ Twist Touch นะฮะตัวนี้ พื้น non marking นะครับ heel cup ที่แข็งแรงมากนะฮะตัวนี้นะครับข้อเท้าพลิกนี่ช่วยได้เลยนะฮะกันข้อเท้าพลิกนะครับ ตรงที่ถ้าเราไปตีแบบเนี่ยตรงที่ใช้รากเท้าก็จะเป็นยางนะครับยางเลย ยางนูนขึ้นมาเลยไหมนะฮะแล้วตรงหน้าเท้าเนี่ยสำหรับใครที่ชอบนิ้วก้อยทะลุนะครับ ASICS ทำเป็นยางมาให้เลยนะฮะปิดเลยนะครับ ไม่ทะลุแน่ๆนะครับตรงนี้นะครับ ดูลายรองเท้านะฮะ Flytefoam แล้วนะครับ จะไม่มีเจลแล้วนะ ตัวนี้เป็น Flytefoam ล้วนๆนะครับ Flytefoam เนี่ยมันมีความเบาแล้วความนุ่ม ความเด้งด้วยนะ Energy Return เขาดีมากเวลาเราแรงถีบออกไปเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะผ้ารองเท้าก็จะเป็นผ้าตะข่ายนะครับสองชั้นนะครับลิ้นรองเท้าก็บางนะฮะนี่สวยงามมากนะครับ ตัวนี้เป็น เจ พี นะ ของญี่ปุ่นนะครับของญี่ปุ่นนะครับก็ใครสนใจนะครับ ก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวสั้นๆแล้วกันนะ รีวิวไปหลายสีแล้วนะครับสำหรับ Asics V-Swift เอฟ เอฟ สาม เป็นตัว Low นะครับ เป็นไม่ใช่หุ้มข้อนะครับ สวัสดีครับ